วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร โดยกองทุนปรับโครงสร้างการผลิตภาคเกษตรเพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศ หรือกองทุน FTA ร่วมกับเจ้าหน้าที่สหกรณ์จังหวัดสระแก้ว ติดตามผลการดำเนินงานโครงการ พัฒนาศักยภาพโคนมของสมาชิก Smart Farm จังหวัดสระแก้ว มีระยะเวลาดำเนินงานโครงการ หก ปี ได้คัดเลือกฟาร์มสมาชิกจำนวน ห้าสิบ ฟาร์ม จัดสรรโคเพศเมียฟาร์มละ สิบ ตัว รวมทั้งสิ้น ห้าร้อย ตัว ให้มีการพัฒนาฟาร์มโคนมของตนเองเป็น Smart Farm เพื่อเข้าสู่มาตรฐาน จี เอ พี เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต พัฒนาคุณภาพพันธุ์โคนม สร้างมูลค่าเพิ่มของน้ำนมจากการปรับปรุงคุณภาพการเลี้ยง และระบบการรีดน้ำนมดิบ ในระบบปิดให้เกิดความยั่งยืนของการเลี้ยงโคนม ซึ่งถือเป็นอาชีพพระราชทาน โครงการพัฒนาศักยภาพโคนมของสมาชิก Smart Farm จังหวัดสระแก้ว ได้รับอนุมัติโดยมีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นผู้กำกับดูแลดำเนินงานโครงการ เพื่อรองรับผลกระทบจากความตกลงการค้าเสรี ไทยออสเตรเลียนิวซีแลนด์ ซึ่งจากการดำเนินงานโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สนับสนุนงบประมาณจำนวน เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกเก้า ล้านบาท เป็นเงินจ่ายขาด สี่จุดหนึ่งเก้า ล้านบาท เพื่ออบรมเกษตรกรหลักสูตรการเพิ่มศักยภาพการเลี้ยงโคนม และหลักสูตรการจัดการสิ่งแวดล้อม เงินยืมปลอดดอกเบี้ย เจ็ดสิบสามจุดห้าศูนย์ ล้านบาท เพื่อจัดหาแม่พันธุ์โคนม สร้างโรงเรือน และอุปกรณ์เครื่องรีดนมโคระบบปิดแบบอัตโนมัติพร้อมแท้งเก็บที่มีการควบคุมอุณหภูมิ รวมถึงการบริหารจัดการระบบขนถ่ายอาหารสัตว์ และระบบขนส่งน้ำนมดิบของสมาชิกไปที่สหกรณ์ เกษตรกรสมาชิกยังได้รับองค์ความรู้ด้านการบริหารจัดการ และระบบการขนถ่ายอาหารสัตว์เพื่อเลี้ยงโคนมจากสหกรณ์มายังสมาชิก และการขนส่งน้ำนมดิบจาก cooler tank ของสมาชิกมายังสหกรณ์ โดยปัจจุบัน สหกรณ์มีโรงงานผลิตอาหารโคนมสำหรับสมาชิก และมีการจัดตั้งศูนย์รับน้ำนมดิบจำนวน สี่ ศูนย์ โดยสหกรณ์ให้บริการขนน้ำนมดิบจาก cooler tank ของฟาร์มสมาชิก มายังโรงรีดนมระบบปิดแบบอัตโนมัติตามรอบระยะเวลา ซึ่งเกษตรกรสมาชิกจะมีการรีดนมวันละ สอง ครั้ง เกษตรกรสมาชิกผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมด ห้าสิบ ฟาร์ม ได้ส่งน้ำนมดิบให้สหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นจำกัด มุ่งเน้นให้ความสำคัญกับการผลิตโดยทุกขั้นตอน เริ่มตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพสูง ผ่านการตรวจสอบให้ได้มาตรฐาน ซึ่งน้ำนมดิบที่ได้จากเกษตรกรในโครงการที่ผลิตนมในรูปแบบ Smart Farm จะให้น้ำนมที่มีคุณภาพดี จากการรีดนมระบบปิดแบบอัตโนมัติ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ได้รับทราบถึงปัญหาของเกษตรกรสมาชิกโครงการ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดโรคลัมปีสกิน ที่ส่งผลให้โคเจ็บป่วยและตาย บางตัวแท้งลูก และมีปริมาณน้ำนมที่น้อยลงอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้ยังประสบปัญหาราคาต้นทุนวัตถุดิบอาหารสัตว์ ค่าขนส่งน้ำนมดิบ และค่า เอฟ ที ของค่าไฟฟ้าที่ปรับสูงขึ้น อย่างไรก็ตาม เกษตรกรได้รับคำแนะนำและการดูแลจากเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์ และฝ่ายส่งเสริมโคนมของสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นจำกัด ผ่านหน่วยงานบริการด้านโคนมทั้งฝ่ายส่งเสริมโคนม สัตวบาลและสัตวแพทย์ ที่คอยให้บริการควบคุมดูแลด้านผสมเทียม การดูแลสุขภาพ และรักษาพยาบาลโคนม ตลอดจนการจัดการฟาร์ม และให้คำปรึกษาด้านต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ได้ร่วมหารือกับเจ้าหน้าที่สหกรณ์จังหวัดสระแก้ว และผู้แทนสหกรณ์วังน้ำเย็นจำกัด ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะร่วมบูรณาการติดตามผลการดำเนินงานโครงการ ทั้งในเรื่องของการวางแผนการผลิตและการตลาด โดยกองทุน เอฟ ที เอ พร้อมให้การสนับสนุนโครงการเพิ่มเติมเพื่อเยียวยา และช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตต่างๆ อันจะเป็นประโยชน์แก่กลุ่มเกษตรกรและเกษตรกรสมาชิกเครือข่าย ให้สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้
ก็ ผมถือว่าเป็นเกษตรกรที่โชคดีนะครับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรมีโครงการของ เอฟ ที เอ เพื่อกู้เงินมาทำ smart farm นะนะครับผมก็ถือว่าผมโชคดีนะครับที่ที่ที่ได้เข้าร่วมโครงการจากที่เราเลี้ยงแบบเดิมๆนะ พอได้งบประมาณตัวนี้มาปั๊บผมก็มาปรับปรุงฟาร์มเพื่อเข้าสู่มาตรฐานฟาร์มก็ต้องขอขอบคุณทาง เอฟ ที เอ นะครับของงานเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยที่ที่ได้มา support เราทำมาดูแลเกษตรกรอย่างจริงจังก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ